สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม ZackZero เป็น part ที่สองกันแล้วนะครับมาและที่เราสูญเสียพลังทุกอย่างหมดเลยนะฮะ มา skill นี่คือคงหายหมดเลยครับแต่กง skill นี้แบบกระจอกเลยทีเดียว โอเคครับ ดูดิสู้ที่ ยังพอสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่แต่เบาเบาอะไรอย่างงี้ มามายังโอเคครับไป นั่นมันนก อะไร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 อ่าอะไร โอ้ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ อ้าว level up วัด โอเค ปึ๊บ โอเคเฮ้ยข้างบนขึ้นได้เว้ยขึ้นข้างบนเนี่ย โอ้ติดติดเอาวัดวัด ข้างบนมีของให้เก็บไว้อืม เฮ้ยอึ๊บ เออโอเค ที่เป็นไฟแล้วพุ่งไปก็ได้นะครับ โอ้โอ้ล้มล้มอย่าอย่า อืมอะไรทำอะไร skill หมดอย่างเร็วอะแต่ปล่อยทีเดียวนี่คือหมดเลย โอ้ my god อืมอย่า ปล่อยดาวน์ปล่อยโดน ปึ๊บ ไปต่อครับ ต้องรอรอลมมาด้วยโอเค ปึ๊บโดดลงมาปึ๊บ ต้องรอลมนะครับเฮ้ยตรงนี้มีมีกล่องมีกล่อง ลงสิครับแจ็ค แล้วก็ อืมอืมโอเค รอลมครับรอลม ปึ๊บกระโดดโอเค ไปครับอืม อืม อืม ผลหมากรากไม้อยู่ใน ก้อนหินด้วย อะไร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 ครับอะไร ปึ๊บ ข้างล่างมีอะไรไหม อ่า โอเค ปึ๊บ อืม โอเค นี่เจอไฟ เจอเจอไฟเข้าไปสักหน่อยเป็นไงไม่กันละอืมตะเอาเอา อะไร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  เฮ้ยเยอะจังวะเฮ้ยเยอะจัง รู้สึกดีมากที่ตัวละครนี้มันมีเอ่อการฟื้นเลือดด้วยนะฮะไม่งั้นแม่ง ตายทีนี่แทบร้องไห้ โอเคหรือมันเก็บตรงนี้เพิ่มเลือดวะ โอเคเอาละ เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึงโอ้ เลื่อนรถเฮ้ยไปข้างล่างได้นี่หว่า อ๋อแต่ว่า เดี๋ยวนะ ปวดหัวกูอีกแล้ว นี้ทางนี้ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ กูจะโดดขึ้นไป โอเคจะรอ จะเป็นไฟปึ๊บ อืมโอเค นี่พ่นไฟใส่แม่งเลย รอชาร์จพลังครับเดี๋ยวเราจะพุ่งไป ปึ๊บ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ my god โอ้โหทันพอดี ทุบหินทุบหินทุบหิน ทุบหินอ๋อทีเดียวไม่แตกครับต้องสองที อ๋อโอเคครับ โดดลงมา อะไรอะไรมาลงมาแรงอะไร เฮ้ยได้ตัวแรกเมื่อกี้มันเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอืม โอเค ไปไป ตามมาไหม มันจะแมงป่องก็ไม่แมงป่องจะปูก็ไม่ปู โอเคไปต่อครับ อ่า นั่นมันพวกอ่าพวกไอ้เหี้ยนั่นได้ครับมึงทำกูนี่ทำกูใช่ไหมนี่พวก เฮ้ยไม่มีพลังครับไม่มีมานาครับโนมานาครับต้องออกรีมานา มันหนีไปแล้วอ่ะอ้าว อ้าวอ้าว มึงทำอะไร กวนส้นตีนด้วยอ้าว ขึ้นไป อ้าว what อ้าวฮะ โอ้โยนกระดูกลงมาโอ้โห นี่ตัวอะไรครับ มันต้องเป็นบอสเวลาสังหรณ์ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเกมอย่างนี้ Y ต้องเป็นหินอีกใช่ไหม E ครับ E กูจำได้ขึ้นใจเลยครับ <laughs> โอเค ปึ๊บ ต้องต้องไม่หินอีกไหม อ๋อเอาขึ้นได้เลยอ๋อ อ๋อต้องต้องทุบเหรอ โอ้ my god โอ้โหโห โอ้โห อ๋อไม่ใช่บอสว่ะโอ้คิดมากนะเนี่ยเรา ปึ๊บ อ๋อเป็นรูเหมือนเป็นปีศาจอยู่อะไรอย่างงี้ ฉันคิดว่าโอ้ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งแน่นอนครับ โอ้ โอ้โอ้ไปไป โอ้โอ้ไม่ได้แดกแล้วครับไม่ได้แดกหรอก ฮึบ อืม กระโดดฮึบ โอเคทำลายกอง ไปต่อครับ โอ้โอ้โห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 เลือดลด ฮึบ อืม หินแล้ววะ มีก้อนหินด้วยเหรอ เฮ้ยตรงนี้มีแหละมาตรงนี้ก่อน โอเค กระจอกก้อนหินกระจอก อะไรก้อนหินทำได้แค่นี้เหรอครับอืม โอ้โธกระจอกครับ ไปฮึบ เฮ้ยตกโอ้ไม่ อืม กูเพิ่งด่าหินกระจอกไปโอเคเริ่มตรงนี้ครับ โอเคใจเย็นๆครับใจเย็น ฮึบ อืม อืมโอเค ฮึบ อ่ะ ทุบหินทุบทุบหินหินนี่ใช้เยอะครับใช้ทั้งเกมเลย เฮ้ยข้างล่างมีมีของ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่อะไรเนี่ย เอ้ยอืมโอ้ยโดนอีกแล้ว อะไรวะฮะ ฮึบ โอ้โหเกือบ อืม เกือบนะเมื่อกี้โดนไปเยอะมาก ลงข้างล่างใช่ไหมโอเค รู้สึกมีตัวดักเยอะมากอืมอืมโอ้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 โห คุณนึกว่าทีเดียวมันจะ ตายดีครับโอเค ขวาซ้ายซ้ายดีไปขวาแล้วกัน โอ้โหเจอของครับไปขวานี่เจอของ เราต้องเชื่อทางขวาไว้นะฮะ ขึ้นไม่ได้ ทุบพื้นนี่ครับอืม ขึ้นได้แล้ว โอ้ Holy shit นี่คือโดนแดกโอ้โหมึงมาไกล โอ้โห my god โอ้โห ค่อนข้างที่จะไกลอยู่ my god ไกลมากเลย คือโดนแดกมากๆก็ตายแหละครับ เอา มึงยังโดนอ่ะจิตใจมึงทำด้วยอะไร อืมทุบก่อนทุบ เอาไม่ได้ลงข้างล่างเหรอวะ โว้ว ทางนี้โอเคโอเคจำทะเมื่อกี้เบอร์โอ้โอ้โดนแดกแล้วโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ ลืมมองรูครับ เฮ้ยเติมตรงนี้ฮึบโอเคสบายใจครับ ตรงนี้มีพื้นมีรูมีรูก็ต้องทุบเข้าไปครับ มีลมด้วย ลงไปสิครับ มึงเป็นอะไรเนี่ยโอเค มีลมเราไปไม่ได้ครับ ไปทางนี้ลงปุ๊บ โอ้ย ข้างล่างมีพื้นทุบทุบได้ดีมันต้องทุบได้ดี โอเค นะ กระจอกกระจอกมากมีท่านี้รู้สึกแต่ละตัวนี่กระจอกอะไรอะไรอะไรตลกตลกอ่ะเยอะเยอะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ ขอลองท่าน้ำแข็งบ้าง ไม่มี skill ออกเลย slow slow จะ slow ทำไม มา เยอะจังวะเฮ้ย ไม่รู้จักหมดจักสิ้นอืมอืมโอเค โอ้โหโอ้ กับดักเว้ยอะไร มีปืนไว้ทำไมวิ่งมาชนหัว level up level สามแล้วครับ โอเคครับต้องใช้น้ำแข็ง แล้วก็สโลว์มันใช่ไหม วิ่ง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  ฮึบ โอเค อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ หินหิน กระจอกก้อนหินนี่กระจอกมาก บอกเลย อือ โอเคไปทางนี้เหรอ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม ขึ้นได้ก็ไม่มีอะไรครับอืม ทางนี้เฮ้ยมึงอย่าขวางทางดิเออ โอเคลงมาข้างล่างครับ อืม โอเค มันให้ลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนวะมันน่าจะให้ขึ้นข้างบนมากกว่านะ ปึ๊บ อย่าตามเลยครับไอ้นกไอ้นกอือหือ อะไรวะฮะอะไรนักหนาวะไอ้นก มาละ พ่นเข้าไปทีเดียวตายหมดครับอือหือ triple kill เลยทีเดียว เก็บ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 นี่อือหือตัวอะไรวะ อย่างใหญ่ อืมชนชนโอเค อืม เอ้ยยังอุตส่าห์ยิงโดนอีกกูจะทำลายกล่องอืม โอเค โดดลงไปครับ ปึ๊บโดดโดดดิเฮ้ยกูจะโดดลงขึ้นทำไม โดดลงดิเฮ้ย อืม อ๋อต้องหลบลมด้วย โอเคครับต้องหลบลมไม่งั้นไม่งั้นมันลงมาไม่ได้ โอเค ปึ๊บ อะไรอะไรอะไรธนูมีไว้ทำไมฮะถือเล่นเหรอ อุ้ย หนึ่งสองฮึบอืมไม่ได้แดก ไม่ห่วงของครับผม <laughs> เฮ้ยอืมไม่ได้แดก มึงเยอะจังวะไอตัวพวกนี้ หนอนแดงนี่อย่างเยอะ ปึ๊บ อืมโอเค ขึ้นนี่ขึ้นอะไรอะไรฮะอะไรนั่งเหรอฮะตายครับตายตายโอเคลงไป โดดลงไปโอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ยเลือดลดด้วย โอเค โอเคโดดลงไปข้างล่าง โอ้ มีฟงมีเฟือง อะไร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 อืมเลเวลสี่ มีกด skill up ไหมครับแบบกด K อ๋อไม่มีด้วย ทำอะไรเหยียบ เหยียบนี่นี่ขึ้นมา อ้าว แล้วจะทำยังไง อ๋อต้องหยิบของมาแน่ๆครับ โอ้โห น้ำแข็งก่อน ไงมันก็กระโดดไม่โดนอยู่แล้วป่าวะ โอเค โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้ว อ๋อถ้าโดดสูงๆแล้วจะโดน กดน้ำแข็งแล้วกด E E โอเค E โอเค อ๋อยกหินขึ้นยกหินขึ้นไปครับโอ้โห อ่าแล้วก็เป็นหินแล้วก็ไปลากมันกลับมาโหไม่ยากไม่ยาก โอ้ยอือหือ โอ้ยโอ้โหหัวควยมากหัวควยจีจีเลย ขึ้นฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะอืม น่าจะเพิ่มเลือดได้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เพิ่มเลย เอาเลยอีกไม่เป็นไรอืมมาทุบกล่องแล้วกัน โอเคเพิ่มเลือดได้ครับ ฮึบ แล้วก็เป็นหิน แล้วก็กด E ลากมาอึบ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  จะโดดลงมาทำไมโอ้ my god ฮึบอืม ฮึบโอเคไป มึงทำอะไรกัน ตลกอะครับอืมเฮ้ยเยอะว่ะเฮ้ยเยอะเยอะ อืมโอ้ย ไม่มี skill ว่ะเฮ้ยลืมไป ลืมเลยครับลืมไปว่านึกว่ามีมี skill ปล่อยชุดเดียวนี่หมดเลย เก็บเลือดก่อน ต้องทุบ ทุบพื้นแม่งเลยตลกเหรอฮะตลกพ่อเป็นตลกเหรอตลกพ่ออืมอืมอืมอือหือมาเด็มามาจังหวะนี้อือหือ อือหืออือหือ อือหือ What เอช เค นี่มันแอคหรือเปล่า แอคพอดีครับ มีแอคด้วยป่ะเฮ้ย โอ้แอคแอคแอคจริงๆแอคเหรอฮะฮะมึงแอคแอคโอ้ยโอ้ยโอ้โหตายเลยอือหือ โอ้ my god โอเคครับเราต้อง อืม โอ้โอเคหลบได้ครับหลบได้หลบหลบได้จังหวะนี้มา ร้อยเขากระโดดฟันครับ อืมโอเค หลบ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 ต้องเป็น step ครับอืม มังกันนะกัน อืม โอเค แต่เขาต้องหลบได้ อืมไม่โดนกูหรอกอืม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  โว้ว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  ฟันฟันกระโดดหลบได้กระจอกกระจอกครับ โอเค อืมทาปนกิจให้เรียบร้อยเลย โอเคครับ อืม โอ้โห มาเป็นเมืองเลย โยกไว้ก่อนนะไม่รู้โยกได้อะไรโยกไว้ก่อนโยกไว้ก่อน โอเค อ้าว แล้วบันไดลงทำไม What the โยกกลับได้ไหม คือเห็นแล้วครับไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงให้กูดูก็ได้โอ้ my god อ๋อ อ๋อให้เลือกระหว่างไปเก็บข้างล่าง ไม่เก็บอะขี้เกียจ <laughs> อ๋อเป็นทางตรงไปเลยแล้วก็เก็บของข้างในครับ เราอ๋อไปโยกข้างในอ๋อขี้เกียจอะ <laughs> ไปต่อเลยแล้วกันนะ <laughs> อยากอยากไปเก็บก็ไปเก็บกันเองแล้วกัน ขี้เกียจเก็บครับบอกเลย ฮึบ ฮึบ โอเค ไปต่อ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ลานโล่งๆ โอ้ มาอีกแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ใช่บอสเหรอครับเมื่อกี้เมื่อกี้เป็น แอคแอค เอาไปไหนแล้ววะแอคกู เอา เอาเอา เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ ทำอะไรครับกุญแจ โอ้โหมึงพก <laughs> มึงพกไว้ในไหนครับเนี่ยโอ้ my god ไขเข้าไป บิด อืม อืม เครื่องอะไรวะ โอ้ my god มันคือเครื่องอะไรครับ อืม เออแล้วมึง what กุญแจเก็บไว้ไหนครับ กด E เมื่อกี้กด E ได้อ้าวกดอ้าว what what holy อ้าวค้าง what อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว what โอเคครับเมื่อกี้คือแม่งงงว่าอยู่ดีก็ค้าง what อ้าวมาไง แล้วเมื่อกี้คือเมื่อกี้พวกมึงมาไงกันเมื่อกี้พวกมึงให้ทำกูค้าง เราต้องไปข้างหน้าเปล่าเราต้องตามบอสไปครับโอ๊ยลูกกระสุนเหี้ยอะไรวะ เราต้อง โอ้ไปไงอะ อะไรอะไรอะไร มามาพวกมึงมา เออ มามา ขึ้นข้างบนวะ จะเป็นหินแล้วค้างอีกหรือเปล่าไม่เอานะ เมื่อกี้เมื่อกี้แม่งแบบบั๊กเฉยเลยครับ มันเป็นบั๊กที่โหดสัสๆมาก เอขึ้นมาแล้วครับ อ่า โว้ โอเค กระโดดเอ้า อืมอืม skill skill อืมโอเค โดด โอเคโอ้โห มียิงปงยิงปืนด้วย ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวนี้มีของโอเค level up level up อย่างเยอะตะรู้สึกตานี้ อืม โอเคลงข้างล่างครับลงข้างล่าง ชุดนี้หมดก่อนปุ๊บแล้วเราโดดไป ขึ้นไปสิครับโอเค เฮ้ยติดเกือบล่วง เกือบล่วงแล้วเมื่อกี้มันโดนหนามด้วยป่ะ ไม่เป็นเลยเลย โอเค เอาตรงนี้ลงลงลงเก็บลงข้างล่างก่อนโอเค ขึ้นไปครับ ปึ๊บ โอ้ มันแข็งมันแข็งหรือว่าไงหรือไง อ่าเจอบอสแล้วครับมา บวกเลย skill ใส่ก่อนเลยครับได้เปรียบ อืมว้าวครับว้าวว้าวน้องว้าวกระจอกกระจอกกระจอกอืมกูรอเล่นกูรอเล่น skill skill จับทางไม่ยากครับ skill ใส่หน้าหน้าหลุด อ๋อต้องไปด้านหลังแน่ๆเลยโอเค อืม อืมโอ้ยโดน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  โอเค skill ใส่อืมโอเค ฮึบกระโดดหลบ skill ใส่อือหือหน้าหลุด โอ๊ยอ้าว จี จี เลยครับ สู้ยากสู้เย็นอย่างวะไอ้บอสนี้ ต้องใจเย็นๆครับ มันต้อง skill แน่นอนครับ กระโดดมาก่อนเลย อือ skill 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 อ๋อเราต้องห้ามมันเข้าไปใกล้มากครับโอเคครับ กระโดดนี่กระโดดแรกแรก กระโดดอืมโอเค โอเคโอเคกระโดดนี่กระโดดแรกแรกที่เลยอืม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 โอเค ทำไรทำไรน้อง อ้าวตายครับสี่ชุดครับ อืมอ๋อโอ้ กุญแจ drop อ้าว เออ เออเออ อ้าวพระเอกเสือกกลัวนกครับเอาเอาเอา เอาเอา เอา what the คือสู้มาคือคือนกเอาไป คืออะไรครับ คือคืออะไร no ตามหาเขาตามหานกอ่ะมีเรื่องกับนกต่ออีกพวกมึง oh my god oh my god นกไอ้นก คืออยู่ดีๆไม่ว่าดีนกแม่งมาหาเรื่องทุบแม่งให้หมดเลยจังหวะนี้ เอิ่ม ฮึบ ฮึบ อ่ะ what อ่ะ what อ้าว what เอาขึ้นไงอะ ปึ๊บ อ้าว what อ้าวเฮ้ยขึ้นไงครับ มันขึ้นตรงนี้เกาะตรงนี้ปึ๊บอ้าวว้าว จี จี เลยก็เมื่อกี้มันเกาะ นะ เนี่ยตรงนี้ปึ๊บ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม พอขอกดกดแค่ทีเดียวครับ ฮึบอ๋อ เรากดสองทีครับมันเลยเลย โอ้ย ไม่เลิกเหรอวะไอ้พวกเคียไม่เลิกเหรอไม่เลิกไม่เลิกไม่ไม่ ตายครับตายไปโอเค โอ้แล้วหินมึงลอยกลางอากาศได้อย่างไร พระเจ้า อันนี้ขึ้นไง ปึ๊บโอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นไง เราจะขึ้นไปงั้นบนได้ยังไงก็ต้องเป็น โอเค ไอ้นกเหี้ยโอเค เก็บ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  โอ้ได้กุญแจมาแล้วครับ ได้ก็ได้ง่ายง่ายโอ้ my god อ้าว ลงไม่ได้อีก ปึ๊บ โอเค บทจะได้ก็ได้ง่ายบทบทไม่ได้ก็อือก็จะ ทุบพื้นแม่งเลย เอาแล้วไปยังไง เดี๋ยวนะ เราต้องขึ้นทางนี้ครับโอเค โอเค อืม รับกูไปหน่อย ยิงแล้วขึ้นไปลงดิลงลง อ้อโอ้โหโอ้ my god ไปไงต่อวะ ทางนี้ปะ อ๋อโอเคครับ ผมก็อ่าโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับลงไปเลย อ่าโอเค วิ่งไปครับแล้วก็ใช้กุญแจ อ่ากุญแจเสียบครับอืม หมุน อือหือถ้าจะแข็งมาก อะ อะอะอะ <laughs> ต้องถีบครับโอ้โหเป็นระบบระบบสัมผัสนะฮะสัมผัสด้วยตีนครับ โอเคเข้าไป โอ้โห level complete แล้วครับอือหือ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ครับกับบอสตัวนี้ก็ไว้พบกันใหม่ part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ